โอ้ไปละ ต้นสักอยู่กับแนวตลิ่งนี่ แคล้วคลาดปลอดภัย อย่าล้มอย่าเอียงนะลูกเอ้ย อยู่ตรงๆนะ มาตราเกตเปิด ไฟเขียวแล้วล่ะเดี๋ยวข้าจะมาตัด ขอเจ้า บอกกล่าวเพื่อไปทำ ประโยชน์ ปรับปรุง โมติเวตบ้าน ให้ได้สวยงามซื้อไว้กับเจ้าปีชา ทั้งที่ทางสมัย ที่มันมีชีวิตอยู่มันบอกกล่าวให้ เรียบร้อยเหลือแต่ ทำให้ถูกต้อง โอเคครับ ไปละ อันนี้ขอบันทึกไว้ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวมาเอากิ่งไม้เฮ้อไม้นี้ออกเด้อช่วย เท่าที่ช่วยได้